ดัน
อ่าหลังจากที่ เอารถเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ปู่ย่าก็ทำการ สมมา
คำคูณคำคูณ
อัญเชิญเทวดา
คืออันเนี้ย
มันเป็นสมมารถ
รับขวัญ
รับขวัญ
เออรับควันรถ
ขวัญรถใหม่คำคูณ โศกหมานร่ำรวย
อย่าซิดเสียแรงนะครับ
ขับปลอดภัยเอาใส่กู
ได้งวดเมื่อกี้นี้ละสำหรับ
ถูหวยเมื่อกี้นี่เลยอ้าว
อืม
หกหนึ่งแปดหกหนึ่ง
มาคำมาคูณในเงินในสาเด้อ
เออ
ไปมาสะดวก
นี่
คูณ
สบาย
เอาลูกไปไป
มีโชคมีลาภกันบัดนี้เด้
ทางใดก็ให้สะดวกสบาย
อแม่ยานางก็ได้
ให้ปลอดภัย
ให้ใส่หรือเปล่าเอานิดนึง
นิดนึง
จะดอกไม้
ใส่ในดอกไม้เนาะอ้าว
จ้ะ
อืม
อืม
สู้ใส่
โอ้ยบอกเปิดป่ามันเสียบอกตะเกา
คัดคัด
เบิ่ง
คัด
อืม
โชคโชคโชคมีโชคมีชัย
คูณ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 สุกมา
เออ
เออ
ขี่ไปสะดวกสบายขี่ไปมีโชคมีชัยครับ
เลขตัวทั้งหมดเลย คันแรกของขอนแก่นนะจะบอกให้
เบอร์
อืม
ภาคอีสาน
สามสิบเอ็ดอะไรนี่
ตัววินเทจแน่
งวดหกหนึ่งแปดหกหนึ่ง
เออใส่จังหวัดนี้แล้วต้องมาแล้วล่ะ
วันนี้ครับมาแล้วครับอ้าว
ถ่ายรูปให้ย่าหน่อยแม่
คำคูณคำคูณแล้ว
นี่นะสวยนะสวยนะสวยสวย
สวยงาม
เฮียมังกี้
นี่ก็
ตีพิตตี้
โอ้สุดยอดเลยครับ
มังกี้
ฮะ
ว้าว สุดยอดเลยครับรถกัปตันครับ
เจอแล้วครับ มาเลยแม่เจ้าของรถก็ได้
กัปตันมามาเร็ว
มาลูกมา
เร็ว
มา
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 เร็วๆ
คู่กับ
แล้วมากัน
มา
ย่าเร็ว
มากันแล้ว
เร็ว
เอาแฟนย่าไม่อยู่ด้วย
มีผมมีผมอะไรหน่อย
อืม เฮ้ยมานี่กัน
มาเร็วถ่ายรูปเฉย
ถ่ายรูปไปเฉยมาแล้ว ถ่ายอวดลุงโน่หน่อย
รูปผมรูปอะไรหน่อยมันโกโก้เนี่ย
พี่ก็อยากได้เหมือนกันนั่น แม่ก็อยากถ่ายแม่ก็อยากถ่ายนะเร็วนะ
ๆเปลี่ยนชุดก่อนมันหลัง
เร็ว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 
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด อันนี้ถ่ายรูปกับย่า
ได้ยินเสียงมันจะซื้อกระตกใจแล้วย่า
ยืนเคียงข้างกับย่า
นั่งไหมนี่ไงตังก็นั่งคาบเลยเออเลยเอ
มานั่งอย่างนี้เร็ว
นั่งเลย้
ยอะไรครับ
ระวังยะระวัง
มาเลย
คาบ
เตะยะนะ
โค้งดีๆ
ไปเลยอือหือ
เออ เอา
หันหน้ามา
อย่าซ่อนท้ายว่าอุ้ย
หันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้ามาหน่อย
คะแนน
ยิ้มเลย
อืม
อืม
อือ
อีกนิดนึง
ถ้ากัปตันขับเอ็มยีนะ
สุดๆ ต้องกด L ดีๆนะครับ เพราะว่าเบาะน้อยมาก
พอตึก
ยอดแล้วครับ
โอเค
แสดงยกโป้เลยนะครับ
ตัน พอตึกล่วงปุ๊บเลย เพราะว่าตูดมันใหญ่กว่ารถใช่ไหม ล่วงเลย
สุดยอดเลยอืม ได้เนาะสีได้เนาะ
ถ่ายรูปเหรอ
สีได้ใช่ไหม อ๋อแน่นอนทีเดียว
ถ่ายไม่พอ
กุละวันอาทิตย์กุละถึงขี่ย้อมบ้านเนาะ
เอ้ยแน่นอน
มีคำคูณ
ถ้าของพังไม่ต้องไปไกล
นี่น้ำมันในกิโลนึงนั่ง
เลื่อนดู ว่าเสื้อ กันหนาวสีดำดีกว่า เดี๋ยวมา เลยนี่
สองหมื่นที่ มาปะทองหมดเลย
สองหมื่นเงินดาว
เสียหนึ่งบอก
เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย เกือบหมื่นเกือบแสน อีกนิดนึง รวมประกันก็แสนพอดี
นะ รวยปะนั้น อ้าวใครขึ้นรถเด้อ ได้นี่ มันรวย ปลอดภัย อ่า เออไปขี่สุพลมาเด้อ เออเดี๋ยวจะออกเรียกได้ป่ะเนี่ย ปิดกดปิดกล้องให้ไหนหรือปิด กล้องก็ได้
ใช่ อ๋อ